คลิกที่นี่เพื่อกด s u b s c คร b ด้วครับฮะฮะว่าไงแฮงโอ้แฮงมีเรื่องกลุมใจอะไรเหรอโอยตัวฉันอ้วนเกินไปสำหรับการแข่งขันปีหน้าผานะผู้ชนะจะได้รางวัลรถไฟของเล่นเนาะรถไฟของเล่นเหรอ ฉันจะเข้าร่วมและชนะการแข่งขันคุณตต้องมีน้ำหนักไม่เก่น20กิโลกรัม๋อฉันหนัก20กิโลกรัมพอดีโอ้รอฉันก่อนนะลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันปีหน้าผาดีครับผมอยากสมัครเข้าร่วมการแข่งขันน้ำหนักก่อนเฮ้ไม่มีปัญหาครับ ยี่สิบจุด้ากิโลกรัมน้ำหนักเกินไม่ผ่านการ<ะ>รับรองเอะแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนผมชั่งได้20กิโลกรัมพอดีอมผมอาจกินมื้อเที่ยงมากเกินไปขอร้อยผมสมัครนะครับโทษทีเกมจะต้องยุติธรรมไม่มีข้อยกเว้นเอ้ทำไงต่อดีแม้ แค่ครึ่งกิโลเองจะลดมันได้แป๊บเดียวฮึแล้วจะทำยังไงให้น้ำหนักลงเร็วๆอ๋อฉันวิ่งได้วิ่งช่วยให้ลดน้ำหนักได้ฮึโหช้าเกินไปอ่ะ กิก nah, so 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 ี <blunt animation> so Hello, so ้น้ำสุดยอดมากเลยซื้อซื้อกิกิซ้คอยดูนะฉันจะวิ่งไปขึ้นอีกซื้อซื้อโอ้เหงื่อออกเยอะจังน้ำหนักฉันต้องลดลงเยอะแน่ไหนคองแห้งหรือเปล่าดื่มน้ำหน่อยนะเดี๋ยวฉันไปชั่งน้ำหนักใหม่

ผมขอโทษครับช่างผมอีกทีได้ไหมครับคราวนี้ผมต้องผ่านแน่คุณสมบัติก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีโธ่แต่ผมก็ออกกำลังกายเผาผลาญไขมันมาเผาผลาญไขมันกันเหรอพิดแล้วนั่นเรียกออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อเห็นกล้ามฉันไหมฮะ กล้ามโตขึ้นจริงด้วยโธฉันจะลดน้ำหนักยังไงดีเมื่อได้เวลาว่ายน้ำแล้วใช่แล้วว่ายน้ำคงช่วยได้แต่นาว่ายน้ำไม่เป็นนี่เออนึกอะไรออกแล้วเฮ้ยฮ

อออ่ออ่ผมว่าคราวนี้ผมน้ําหนักลดลงแน่ช่างผมหน่อยครับ ยังน้ำหนักเกินอยู่อาจเป็นเพราะผมเผลอคือน้ำในสับไปเยอะฮะชิระวังหน่อยเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาเดิมชาเข็งซะสิครับ เว้ยรสชาติประหลาดมากอยาฉันหายไปไหนยาเหรอยาอะไรครับยาลดน้ำหนักนะอ่ยปวดท้องมากเลยต้องรีบเข้าห้องน้ำด่วนนี่แฮงคือว่าหมอครับยานี้ใช้ได้ผลดีเชียวกีกี้นายดูผอมลงไปเยอะเลยนะจะจริงเหรอ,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 อ ผมขอชั่งน้ําหนักครั้งสุดท้ายแล้วครับ20กิโลพอดีเป๊ะพานเอ,อะใช้ยอเยี่ยมเลยรถไฟของเล่นเป็นของฉันแน่ทุกท่านโปรดทราบรายงานข่าวสภาพอากาศแจ้งว่าจะมีฝนตกหนักในวันนี้การแข่งขันปีนเขาจึงถูกแทนที่ด้วยการแข่งขันชักเยานในร่มครับอ,อูออ้ฮะจักรยานในร่มนั้นเหรอ,อ,อผมอยากเขาร่วมแข่งด้วยฮะ ฉันก็เยอะในร่มน้ำหนักยิ่งเยอะยิ่งเนะีงั้นผมลงแข่งครับฉันจะต้องเป็นผู้ชนะแน่ๆ <laughs> <laughs>